สวัสดีค่ะ คิดสนุกกับครูนกบินนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูนกก็จะแนะนำวิธีนะคะที่คุณครูนะคะประสบปัญหาก็คือเมื่อเราทำลิ้งค์นะคะ แล้วลิ้งค์ยาวขนาดนี้ เราจะมีวิธีแก้ยังไงที่ทำให้ลิ้งค์ยาวเหลือลิ้งค์สั้นนิดเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ คุณครูก็จะไปที่ ลิ้งค์นี้นะคะ ลิ้งค์ชื่อว่า Link ของ Bitly นะคะ ตัวนี้นะคะ ง่ายนิดเดียวก็พิมพ์เข้าไปใน Google Chrome ก็ได้นะคะ ก็จะเจอเว็บไซต์นี้นะคะ แล้วคุณครูก็เข้ามาตรงนี้นะคะ ก็จะมีให้คุณครูเนี่ยใส่ลิ้งค์เข้าไปนะคะ ลิ้งค์ของเรายาว กดคำว่า Shorten นะคะ กดคำว่า Shorten ลิ้งค์ของคุณครูก็จะเหลือแค่นิดเดียวนะคะ สะดวกที่จะส่งต่อให้กับนักเรียนได้นะคะ แล้วก็คลิก Copy นะคะ เรียบร้อย คุณครูก็ไปที่ตัวของเว็บไซต์ที่เราต้องการจะวางนะคะ เราก็จะเห็นว่าลิ้งค์มันสั้นลงนะคะ ค่ะ ก็จะได้ลิ้งค์ที่สามารถที่จะเข้าถึงลิ้งค์ยาวของเราได้เลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ